Sprout Seed Pack มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับผม โดย Sprout Seed Pack นะครับจะเป็น Seed Pack ใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตของต้นถั่ววิเศษนะครับโดยจะขายอยู่ในร้านค้าของยักษ์โดยมีทั้งหมด หก ต้นด้วยกันนะครับโดยต้นแรกจะเป็น Flame Daisy มีโอกาสเปิดเจออยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์สามารถเก็บเกี่ยวได้หลายครั้ง และมีราคาพื้นฐานอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ต่อมาจะเป็นต้นเห็ด Dust Puff โดยมีโอกาสเปิดเจออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สามารถเก็บเกี่ยวได้หลายครั้ง และมีราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท ต่อมาจะเป็นมังคุดนะครับหรือว่า Mangosteen มีโอกาสเปิดเจออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามารถเก็บเกี่ยวได้หลายครั้ง มีราคาพื้นฐานอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท ต่อมาจะเป็น Poseidon Plant มีโอกาสเปิดเจออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์เก็บได้หลายครั้ง แล้วก็มีราคาพื้นฐานอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ต่อมานะครับจะเป็น Grim Root มีโอกาสเปิดเจออยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์มีราคาพื้นฐานอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ก็สุดท้ายนะครับจะเป็น Princess Thorn มีโอกาสเปิดเจออยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีราคาพื้นฐานนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท โอเคครับ ก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับ Seed Pack อันใหม่นะก็ถ้าใครชอบนะอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ